ครับผมก็ เอ่อเรียนรุ่นเดียวกับเซฟนะครับก็เห็นข่าวแล้วก็รู้สึกประทับใจ มากเหมือนกันนะครับที่เซลล์ยังยั่งยืนอยู่นะครับยั่งยืนอยู่ เราให้เราอธิษฐานเผื่อทีมผู้นำแล้วก็ ศิษยาภิบาลของคริสตจักรด้วยกันดีไหมครับในพระคัมภีร์บอกว่า ในหนึ่งทิโมธีบทที่สองข้อที่หนึ่งถึงสองนะครับเพราะฉะนั้นก่อนสิ่งอื่นใดทั้งหมดข้าพเจ้าขอร้องพวกท่าน ให้วิงวอนอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณเพื่อทุกคนเพื่อกษัตริย์ทั้งหลายและทุกคนที่มีตำแหน่งสูงเพื่อเราจะได้ดำเนินชีวิตอย่างสงบและมีสันติในทางพระเจ้าและเป็นที่นับถือเราอยากมีชีวิตที่สงบในทางของพระเจ้าไหมครับพี่น้อง อันก็ ศิษยาภิบาลนะครับก็เลี้ยงดูจิตวิญญาณของพวกเราทุกคนนะครับแล้วก็อดทนกับพวกเราอย่างมากมายนะครับในการสร้างชีวิตหนึ่งคนเนี่ยให้เติบโตพี่น้องมีน้องเลี้ยงไหมครับ มีสักคนแล้วก็ รู้สึกว่าเขาดื้อไหมครับพี่น้อง รู้สึกว่าเราเหน็ดเหนื่อยกับการเลี้ยงดูน้องเลี้ยงของเราสักคนไหมครับ ก็เหน็ดเหนื่อยใช่ไหมครับแต่ว่าทีมศิษยาภิบาลเนี่ยไม่ได้เลี้ยงดูเพียงแค่หนึ่งคนนะครับแต่เลี้ยงดูมากมายในคริสตจักรนี้นะครับก็เวลานี้เนี่ยอยากให้เราที่จะอธิษฐานนะครับขอพระเจ้าที่จะเสริมกำลังนะครับประทานสติปัญญาแล้วก็ดูแลคณะศิษยาภิบาลคณะผู้ปกครองนะครับที่ดูแลจิตวิญญาณของพวกเราทุกคนด้วยกันให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้พระเจ้าขอพระเจ้าที่จะทรงดูแลคณะ ผู้นำที่ดูแลจิตวิญญาณของพวกเราไม่ว่าจะเป็นคณะศิษยาภิบาลคณะผู้ปกครองพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ที่จะทรงเสริมกำลังเขาให้ความเข้มแข็งกับพวกเขาพระองค์เจ้าค่ะทั้งด้านร่างกายจิตใจแล้วก็จิตวิญญาณที่เขานั้นที่จะสามารถเลี้ยงดูลูกแกะของพระองค์ที่อยู่ในคริสตจักรใจสมานนี้ได้เป็นอย่างดีขอพระเจ้าปกป้องเขาไว้จากกิจการของมารซาตานทั้งสิ้นพระองค์เจ้าค่ะที่เขานั้นจะปลอดภัยอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ขอพระเจ้าประทานสติปัญญาให้กับทีมผู้นำของเราว่าจะควรจะนำคริสตจักรไปอย่างไรควรจะพาคริสตจักรเดินไปทางไหนพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าที่จะทรงดูแลทรงปกป้องพวกเขาทุกคนอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราก็ยังมีทีมผู้นำอีกทีมหนึ่งนะครับก็คือทีมมัคคนายกนะครับ การที่โบสถ์ของเรานะครับมีสถานที่ที่สวยงามนะครับมีเครื่องเล่นมีเดียต่างๆนะครับแล้วก็รวมถึง หลายๆ service นะครับหลายๆบริการที่ทางคริสตจักรของเรามีนะครับก็ทีมมัคคนายกนะครับก็ได้ดูแลพวกเราทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมล่ามก็ดีนะครับทีมมีเดียทีม แม้แต่ทีมสุขนิรันดร์นะครับที่คอยดูแลก็อยากที่จะให้เราได้อธิษฐานเผื่อผู้นำที่เป็นมัคคนายกนะครับที่เขาจะสามารถดูแลคริสตจักรของพระเจ้าได้เป็นอย่างดีในต่อต่อไปนะครับที่เขาจะ มีเขามีงานประจำนะครับแล้วเขาก็สละเวลาที่จะมาดูแลพวกเราทุกคนก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอยู่กับพวกเขาด้วยเช่นเดียวกันนะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับทีมมัคคนายกที่พระองค์ได้ทรงแต่งตั้งไว้ขอพระเจ้าที่จะดูแลพวกเขาทุกคนเราเห็นถึงหัวใจพระองค์เจ้าค่ะที่เขานั้นได้สละเวลาจากงานส่วนตัวแล้วก็มาดูแลคริสตจักรของพระองค์ในที่นี้ขอพระเจ้าที่จะทรงเสริมกำลังเขาขอพระเจ้าที่จะทรงประทานสติปัญญาให้กับเขาและอวยพรเขาในหน้าที่การงานอย่างมากมายที่เขานั้น จะสามารถมีเวลาพระองค์เจ้าค่ะแล้วก็ดูแลคริสตจักรของพระองค์ได้เป็นอย่างดีขอพระเจ้าเสริมกำลังและสติปัญญาเขาที่เขาจะรู้พระองค์เจ้าค่ะว่าเขาจะพัฒนาคริสตจักรของพระองค์นั้นต่อไปอย่างไรและขอพระเจ้าที่จะอยู่กับพวกเราทุกคนด้วยกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับการอธิษฐานเผื่อผู้นำนะครับก็คือเผื่อ สมาชิกทุกคนนั่นเองนะครับที่เราจะทำไมครับเชื่อฟังผู้นำใช่ไหมครับแล้วเราก็จะเติบโตในทางของพระเจ้าก็เมื่อเราเป็นแบบนั้นนะครับ ผู้นำของเราเนี่ยก็จะไม่เหนื่อยกับเราใช่ไหมครับ อย่างน้อยๆเหนื่อยกับคนอื่นไม่เป็นไรอย่าเหนื่อยกับเราแล้วกัน <laughs> นะครับพี่แต่ยิ้ม โอเคนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อตัวเราทุกคนนะครับที่เราจะใกล้ชิดกับพระเจ้าแล้วก็เติบโตขึ้นกับพระองค์พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้พระองค์เจ้าค่ะที่เราได้อยู่ในคริสตจักรใจสมานขอพระเจ้าที่จะช่วยเราทุกคนที่เรานั้นจะเติบโตขึ้นกับพระเจ้าที่เราจะมีความเชื่อฟังผู้นำที่เลี้ยงดูชีวิตของเราที่เราจะไม่ทำให้พวกเขาต้องเหน็ดเหนื่อยหรือลำบากใจขอที่เรานั้นจะมีความเชื่อฟังแล้วก็ทำตามแล้วก็ จะเติบโตขึ้นกับพระองค์แล้วก็ขอพระเจ้าที่จะปกป้องพวกเราทุกคนไว้จากมารซาตานพระองค์เจ้าค่ะที่เรานั้นจะได้เดินในทางของพระองค์และเรารู้ว่าพระองค์ต้องการอะไรจากเราแล้วก็เราจะทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ขออธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ผมมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของคริสตจักรเรื่องพันธกิจของคริสตจักรของเรานะครับ พี่น้องครับตอนนี้ใจสมานมีทั้งหมดกี่พันธกิจพี่น้องทราบไหมครับ สิบ สิบห้า สิบสองนะครับโอ้เยี่ยมเลยนะครับเรามีทั้งหมดสิบสองพันธกิจทั้งในแล้วก็ต่างประเทศเลยนะครับ มีทั้งด้านการกีฬานะครับมีทั้งในเรือนจำนะครับมีกับพันธกิจผู้หญิงนะครับพันธกิจกับเด็กต่างๆมากมายนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เพื่อที่จะทำตามนิมิต แล้วก็วิชั่นนะครับของคริสตจักรใจสมานของเราพี่น้องจำนิมิตของคริสตจักรเราได้ไหมครับคืออะไร <laughs> อันนั้นธีมของปีนี้นะครับ สร้างสาวกนะครับให้เป็นแสงสว่างเพื่อขยายแผ่นดินของพระเจ้า นะครับจนในประเทศในประเทศไทยแล้วก็สุดปลายแผ่นดินโลกใช่ไหมครับวันนี้ก็มีพันธกิจของคริสตจักรของเราเนี่ยที่ได้ออกไปทำเรื่องเหล่านี้อยู่นะครับก็สำหรับหัวข้อแรกนะครับอยากให้เราอธิษฐานเผื่อ ผู้นำพันธกิจนะครับที่เขาออกไปนะครับที่เขาจะ แน่นอนเขาเหน็ดเหนื่อยนะครับเขาออกไปในที่ใหม่ๆออกไปในชุมชนใหม่ๆเขาเจออะไรใหม่ๆมากมายนะครับก็ขอพระเจ้าที่จะเสริมกำลังเขาให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพันธกิจของคริสตจักรใจสมานที่พระองค์ได้ทรงสถาปนาไว้ที่จะนำข่าวประเสริฐของพระองค์ออกไปยังคนไทยคนต่างชาติผู้ชายผู้หญิงและเด็กที่ไม่เคยได้ยินเรื่องราวของพระองค์พระเจ้าเราอธิษฐานเผื่อผู้นำที่ออกไปพระองค์เจ้าค่ะที่พระเจ้าจะเสริมกำลังเขาประทานสติปัญญาให้กับเขาปกป้องเขาพระองค์เจ้าค่ะที่เขาจะทำงานของพระองค์ได้เป็นอย่างดีพระองค์เจ้าขอพระเจ้าประทานผู้สนับสนุนประทานผู้ช่วยพระองค์เจ้าค่ะคนที่จะถวายตัวมากขึ้นในการออกไปทำงานของพระองค์เพื่อขยายแผ่นดินของพระองค์พระเจ้าอยากให้เขามีความรู้สึกอบอุ่นใจพระองค์เจ้าค่ะว่าพระองค์ทรงดูแลพวกเขาอยู่เสมอและพวกเขามีทีมที่คอย support พวกเขาอยู่เสมอพระเจ้าค่ะเพราะเราต้องการที่จะเชื่อฟังคำสั่งขององค์พระเยซูคริสต์ที่ออกให้พวกเราออกไปพระองค์เจ้าค่ะแล้วก็เล่าเรื่องราวของพระองค์ให้กับคนในโลกนี้ได้ฟังเราขอบคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ผมชอบที่อาจารย์มนุศักดิ์เรียกคนที่ถวายตัวออกไปว่าเป็นเอ่อเป็นกองหน้าใช่ไหมครับเป็นกองหน้าก็หมายความว่าต้องมีกองหลังที่คอยดูแลแล้วก็สนับสนุนใช่ไหมครับบางคนอาจจะไม่สะดวกที่จะถวายตัวเต็มเวลาแต่ว่าเขามี มีเงินนะครับมีการสนับสนุนต่างๆที่พร้อมที่จะสนับสนุนนะครับก็ขออธิษฐานเผื่อกองหลังนะครับก็คือสมาชิกในคริสตจักรของเราทุกคนนะครับที่เราจะ ร่วมกันสนับสนุนผลักดันนะครับคนที่เป็นกองหน้าเพราะเราเป็นทีมเดียวกันใช่ไหมครับในการทำพันธกิจของพระเจ้าก็ให้เราอธิษฐานเผื่อกองหลังด้วยกันนะครับ พระเจ้าครับเราอธิษฐานเผื่อกองหลังของพันธกิจพระองค์เจ้าค่ะที่พร้อมที่จะสนับสนุนกองหน้าที่ออกไปประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าพระเจ้าค่ะขอพระเจ้าทรงอวยพรที่เราจะมีมากพอแล้วก็ที่เราจะสนับสนุนทั้งการเงินพระองค์เจ้าค่ะสิ่งของเวลาต่างๆที่เราจะสามารถสนับสนุนผู้ที่ออกไปรับใช้พระเจ้าเต็มเวลาในพันธกิจของพระองค์ได้พระเจ้าเพื่อที่เราจะเป็นทีมเดียวกันพระองค์เจ้าค่ะในการที่จะนำข่าวประเสริฐของพระองค์นั้นออกไปยังคนไทยคนต่างชาติแล้วก็คนทุกวัยพระองค์เจ้าค่ะขอที่เราจะมีภาพความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการทำพันธกิจของพระองค์ไม่ว่าจะเป็น ภาคส่วนไหนก็ตามพระองค์เจ้าค่ะเราจะมีความรักซึ่งกันและกันเพราะนั้นเราจะรู้ว่าเราเป็นสาวกของพระองค์ก็เมื่อเรารักซึ่งกันและกันและเราทำงานของเราอย่างเต็มที่ในส่วนของที่เราได้รับใช้พระองค์อยู่เราขอขอบพระคุณพระองค์ขออธิษฐานขอบคุณพระองค์สำหรับพันธกิจในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอเชิญท่านต่อไปนะครับ